สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อเกี่ยวกับยางขอบประตูนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่ายางขอบประตูเนี้ยมีด้วยกัน2ส่วนด้วยกัน นะครับยางขอบประตูส่วนที่1ก็คือยางขอบประตูที่อยู่บริเวณตัวถังนะครับเดี๋ยวรูปขึ้นมานะครับ ยางขอบประตูที่อยู่บริเวณตัวถังตัวนี้เนี่ยหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับกระดูกงูนะครับมันสามารถพับงอได้นะครับแล้วก็มันจะมีนวมอยู่ด้วยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบที่อยู่ในรูปนะครับต่อมานะครับเป็นยางขอบประตูเหมือนกันตัวนี้ชื่อตามตัวเลยครับเป็นยางขอบประตูที่อยู่บริเวณขอบของประตูนะครับตัวนี้รูปขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นไม่มีความแข็งนะครับตัวนี้จะไม่เป็นหักงอไม่ได้มันจะเป็นตามรูปตัวนี้เนี่ยก็จะได้ตรงรุ่นของตัวรุ่นนั้นๆนะครับดังนั้นยางขอบประตูจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับแล้วทำไมต้องใช้ยางขอบประตูยางขอบประตูเนี่ยนะครับจะมีอายุการใช้งานแล้วอย่างน้อยๆเลยถ้าเราไม่ได้ตากแดดอะไรเนี่ยครับจะได้มากกว่า10ปี แต่ถ้าเราไปเจอแดดเจอสภาพลมอะไรด้วยเนี่ย แล้วก็อยู่ในกลางแดดนานมากทุกวันเลยอยู่กลางแดดอย่างนี้จะใช้ประมาณ10ปีเนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละโดยประมาณนะครับอันนี้ที่เห็นลูกค้าที่เคยมาซื้อเนี่ยครับก็อยู่ประมาณ10ปีเป็นอย่างน้อย นะครับเราต้องตรวจสอบให้หมดนะครับอย่างน้อยสิ่งที่เราดูได้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ายางของเรามันเริ่มเปลี่ยนรูปนะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ยินเสียง เข้าไปในห้องผู้โดยสารอย่างนี้ก็ถือว่าเราควรต้องเปลี่ยนแล้วแต่ตัวที่เปลี่ยนง่ายสุดตอนนี้ก็คือยางตัวถังเพราะยางตัวถังหาง่ายกว่ากับรถบางประเภทแต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่หน่อยก็สามารถหายางขอบประตูได้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยก็จะยากนิดนึงนะครับแต่ก็จะมีบางรุ่นที่มีอยู่นะครับดังนั้นความสำคัญของยางขอบประตูทั้งสองแบบนะครับที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยนั่นก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดเสียงนะครับลดกลิ่น ลดฝุ่นนะครับและรวมไปถึงเวลาหน้าฝนเนี่ยก็จะช่วยในการที่ไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไปในตัวรถด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยดังนั้นถ้าเราควรเช็คก่อนนะครับถ้ามันเกิดมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาเราควรต้องเปลี่ยนเลยนะครับผมจะให้ดูในส่วนที่เป็นยางทั้งสองแบบคือยางขอบประตูตัวถังยางขอบประตูนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเรารับชมกันนะครับว่ายางทั้งสองตัวหน้าตาเป็นยังไงกันและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของราคากันนะครับว่ายางแต่ละตัวราคาเท่าไหร่กันในช่วงสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็รับชมได้ครับในส่วนของยางครับผม ครับต่อไปนะครับตัวนี้คือยางสำหรับตัวถังรถยนต์นะครับยางตัวนี้ก็จะมีอยู่หลายแบบมากนะครับในอินเทอร์เน็ตที่ผมดูแล้วเนี่ยมีอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันที่เขานิยมใช้กันนะครับตัวนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เทคนิคเลยนะครับเราควรเช็คก่อนนะครับว่ารถเราเนี่ยถ้าความ ยาวของตัวนี้นะครับ มันกว้าง หรือว่ามันหนาพอไหม ถ้าสมมุติว่าวัดแล้วเนี่ยนะครับ ความหนาของตัวนี้มันเข้ากับตัวรถได้ก็ถือว่าโอเคถ้าเราวัดหรือว่าเราเช็คขนาดแล้วไปเทียบกับในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปเช็คตามร้านค้าแล้วลองวัดดูถ้ามันหนามากเกินไปมันอาจจะส่งผลเวลาเราปิดประตูอย่างเงี้ยครับอาจจะปิดไม่เข้าก็ได้นะครับดังนั้นต้องควรระวังเป็นสำคัญเลยนะครับเพราะรถแต่ละรุ่นเนี่ย ยังมีความหนาไม่เท่ากันของเจ้าตัว นวมตัวนี้เป็นหลักนะครับ โปรดเช็คตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเราเช็คตรงนี้ผิดมันอาจจะส่งผลให้เวลาเราซื้อของมาก็อาจจะต้องรื้อออกใหม่หมดอีกนะครับอาจจะเสียเวลาอีกวัดตรงนี้ก่อนเอามาออกมาจากตัวถังรถ1เส้นแล้วก็ออกมาเช็คดูนะครับ ตัวนี้เป็นงาน DIY เขาเรียกว่า DIY ดีกว่านะครับคือมันมียาวอย่างเดียวเลยยาวเห็นไหมครับ มันยาวแล้วเอาไปต่อได้ตัวนี้คือเป็นดังนั้นเนี่ยใน1ตัวถังเนี่ยครับเราก็วัดดูว่ายาวกี่เมตรสมมุตินะครับว่าตัวรถตัวถังอันนี้นะครับตัวถังของมันเนี่ยนะครับรถตัวถังตัวนี้ยาวอยู่3เมตรนะครับเราก็สั่งตัดไปเลย3เมตรแต่เนื่องจากว่าเรามีอยู่4ประตูนะครับ4ประตูวัดโดยรอบนะครับวัดโดยรอบเสร็จวิธีการวัดก็อาจจะใช้ตลับเมตรวัด1ประตูนะครับประตู1กับประตู2คงเหมือนกันแหละนะครับก็เลยวัดเสร็จก็ รวมกันทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะเวลาตัดมันจะได้ตัดทีเดียวยาวไปเลยนะครับตัดทีเดียวยาวไปเลย มันจะได้ง่ายแล้วเราก็อาจจะเผื่อสักนิดนึงได้ดีกว่านะครับเผื่อเราตัด มากไปเกินไปน้อยไปนะครับ อย่างน้อยๆแนะนำว่าคงเผื่อไว้สักเมตรนึงนะครับน่าจะดีกว่านะครับ โอเคตัวนี้นะครับ พอเราตัดเสร็จนะครับเราก็ใส่เวลาใส่ก็ใส่จากด้าน ฐานข้างล่างแล้วขึ้นไปนะครับ ปิดเพราะว่ามันจะมาต่อชนกัน นะครับแล้ววิธีการต่อการตัดคงดูในคลิปวิดีโอต่างๆก็น่าจะมีนะครับตัวนี้ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่ากระดูกงูเนี่ยมันจะมีตัวเหล็กอยู่ข้างใน ผมจะซูมตรงนี้ให้ดูนะฮะจะมีตัวเหล็กอยู่ข้างในเหล็กตัวนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะบอกว่าเป็นสแตนเลสนะตัวนี้ก็ใส่ตามโครงตัวถังนะครับก็จะง่ายนะครับโอเคนี่คือยางตัวถังนะครับ ซูมมาเห็นใกล้ๆก่อน โฟกัสได้ไหมเอ่ย ประมาณนี้จะโอเคนะครับ น่าจะเห็นละโอเคนี่คือส่วนของยางของตัวถังตัวกระดูกงูตัวนี้ ก็เป็นยางตัวถังเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยนะครับก็ใส่ตัวถังได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ต้องเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เอาไปใส่ตรงบริเวณ ฝากระโปรงนะครับ หรือว่ากันชนหรือว่ากันตัวขอบประตูนะครับที่เห็นใช้กันอยู่ผมแนะนำให้เป็นตัว ท้องปลิงมากกว่าเพราะว่ามันไม่ทำให้ตัวขอบของสีมันลอกนะครับ มันก็จะดีกว่าผมคิดว่านะ มันจะมีอยู่3แบบยางตัวถังแต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยผมจะโชว์ขึ้นมาในภาพกันแล้วกันนะครับตัวถังตัวนี้จะเป็นยางตัวถังที่นิยมใช้กันในท้องตลาดเยอะนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะเอาไปใส่ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ถ้าผมแนะนำ ก็คงแนะนำตัวนี้ดีกว่านะครับแบบแรกที่เราดูไปนี่คือแบบ DIY ใช่ไหมครับแบบที่2คือเป็นยางตัวถังเหมือนกันแต่มันจะมาเฉพาะตรงรุ่นเลยนะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้ เห็นไหม อันนี้คือ ยางตัวถังที่เป็นของที่มา กับรุ่นนั้นๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับยางตัวถัง ที่ เหมาะกับรุ่นนั้นราคาจะสูงกว่าเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบราคากันตอนท้ายเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ สังเกตให้ดูนี้นะครับถ้าเป็นยางตัวถังที่ตรงรุ่นเลย เห็นไหมครับ ยางตัวถังที่ตรงรุ่นเลยเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า เวลามันจะใส่เข้ามุมเนี่ยมันจะใส่ได้ง่ายกว่าถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับถ้ามันมีมุมตรงนี้ เขาจะใส่ยางตัวถังตรงนี้เข้าไปตำแหน่งที่มุมก่อน นะครับ กระดูกงูอะไรเหมือนกันหมดเลยนวมก็มีเหมือนกันหมดเลยนวมก็มีนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่มันต่างกันแค่ไอ้ตรงข้อต่อตรงนี้ นะครับแค่นั้นเอง เพราะว่ามุมตรงนี้เวลาใส่เข้าไปมันตรงรุ่นใช่ไหมครับมันก็เข้าไปพอดี นะครับตรงรุ่นนั้น แล้วมันจะทำให้ช่วยลดเรื่องเสียงได้ง่ายนั่นเองนะครับมีแค่นั้นจริงๆแต่ราคามันเหรอครับเอาสรุปราคาตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นยางตัวนี้กับยางตัวถังแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันต่างกันแค่ เราไม่สามารถเอาไปซีลแบบนี้ได้ มันต้องเป็นโรงงานที่เขาทำกระบวนการเพื่อให้มันล็อกติดยึดกันนะครับจะทำได้ราคาตัวนี้เส้นหนึ่งเนี่ยของยางตัวถังแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ราคาตั้งแต่300จนถึง800บาทนะครับแล้วแต่รุ่นอีกนะครับนี่คือราคากว้างๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันเหมือนตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ800บาทนี่คือเสร็จในส่วนของยางตัวถังนะครับทั้ง2ตัวแล้วนะครับครับต่อไปนะครับเป็นยางขอบประตูรถนะครับนี่คือหน้าตาของยางขอบประตูรถนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับ หน้าตาของยางขอบประตูรถเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีปุ่มพวกนี้ด้วยนะครับ ปุ่มพวกนี้ก็จะเข้าไปล็อกอยู่บริเวณตรงขอบใช่ไหมฮะตรงขอบของประตูเนี่ยนะครับ จะได้ง่ายขึ้นในการล็อกแต่ละจุดนะครับ ราคาของยางขอบประตูเนี่ย มันแล้วแต่รุ่นมากกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่ราคาเนี่ยจะแบ่งไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่เส้นอยู่ประมาณ290ถึงราคาแบบรถตัวใหญ่ๆเลยนะครับก็อยู่ประมาณ500กว่าบาทที่อยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือยางขอบประตูสังเกตไหมครับว่านี่คือยางขอบประตูกับ ยางขอบประตูเช่นกันแต่เป็นยางของตัวถังมีความแตกต่างกันนวมมันมีนวมมาเกี่ยวข้องเห็นไหมครับหนาต่างกันเลยมาเทียบกันละเห็นไหมครับ ทั้งสองตัวนี้ หนาแตกต่างกัน เห็นไหมครับ ดังนั้น เราอันนี้มีความเข้าใจแล้วในเรื่องของยางขอบประตูนะครับดังนั้นถ้าเราจะไปที่ร้านนะครับเราก็บอกเขาได้ละว่าอ้าวซื้อยางขอบประตูซื้อยางตัวถังนะครับแค่นี้ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอออกมาให้อีกนะครับในช่องของ GO Eureka นะครับเป็นการรวบรวมสิ่งดีๆที่มีประโยชน์นะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้